เครื่องพ่นหมอก TR-202 Ultrasonic ขนาด 20 หัวพ่นนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องพ่นหมอกที่เหมาะสำหรับการพ่นฆ่าเชื้อพ่นสร้างความชื้นความเย็นนะครับพ่นจัดสวนสร้างบรรยากาศในงานต่างๆนะครับ รวมถึงการสร้างความชุ่มชื้น ความสวยงามให้กับพื้นที่ที่เราต้องการแผงผักอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้ประกอบมาใน body แข็งแรงมากนะครับ ขนาดกระทัดรัดนะครับบรรจุขนาด 20 หัวพ่นอัลตราโซนิกคุณภาพสูงพร้อมกับหม้อแปลงกันน้ำนะครับแล้วก็พัดลมแข็งแรงอย่างดีนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มสวิตช์ปิดเปิดนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถปรับ volume ความแรงของพัดลมได้นะครับ ซึ่งพัดลมถูกบรรจุอยู่ในนี้นะครับ เป็นพัดลมหอยโข่งมีความแรงมากนะครับ จุดนี้เป็นจุดระบายความร้อนของห้องควบคุมห้องเครื่องนะครับ จุดนี้เป็นจุดสำหรับต่อสายยางนะครับ เติมน้ำซึ่งมีลูกลอยคุมระดับน้ำอัตโนมัติอยู่ภายในกล่องเรียบร้อยนะครับ นี่นะเอาสายยางมาสวมตรงนี้เลยนะครับ จุดนี้เป็นจุดน้ำล้นนะครับ แล้วก็จุดนี้เป็นจุดเดรนน้ำเวลาเราล้างถังนะครับเราก็เปิดตรงนี้ออกมาเพื่อให้น้ำไหลออกมานะครับ body แข็งแรงขนาดกระทัดรัดมากนะครับ ชุดนี้เป็นขนาด 20 หัวพ่นนี่นะครับ นี่นะจุดนี้เป็นจุดสำหรับหมอกออกนะครับ มีให้ 2 จุดนะครับ ขนาด 3 นิ้วนะครับ เราสามารถเอาท่อมาสวมได้เลยนี่นะฮะหมอกที่ออกรับรองมากละเอียดมากนะครับ อัลตราโซนิกเป็นหมอกที่มีความละเอียดสูงสุด ไม่เปียกชื้น ไม่เปียกแฉะนะครับแล้วอีกอย่างก็คือการทำงานเงียบสนิทนะครับ ไม่มีเสียงดังรบกวนนี่นะครบชุดไปอย่างนี้นะครับ นี่นะท่านสามารถไปหาท่อมาต่อได้เลยนะครับ นี่หมอกละเอียดมากนะครับเราก็ปรับลดเพิ่มความแรงของหมอกได้นะครับอันนี้เราก็ลดลงมานะครับ นี่ผมลดความแรงหมอกลงมา ก็จะได้หมอกที่ไม่มีความแรงมากนักนะครับสำหรับที่ไม่ต้องการ อันนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เราหมุนเพิ่มขึ้นมาจะเห็นว่าหมอกมีความพุ่ง มีความแรงเนื่องจากเป็นพัดลม blower นะครับ เป็นพัดลมหอยโข่งที่อยู่ข้างในนี่นะครับ ใช้ได้กับทุกๆที่ที่ต้องการความชื้นความเย็นความสวยงามนะครับ รวมถึงการพ่นฆ่าเชื้อในตัวอาคารนะครับ การพ่นฆ่าเชื้อในบุคลากรก่อนที่จะเข้าไปยังสถานที่ต่างๆ จัดครบชุดนะครับ ใช้งานง่าย เคลื่อนย้ายสะดวกนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามสั่งซื้อได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ